ขณะนี้เราอยู่ในบริเวณเขื่อนวชิราลงกรณ์ หรือเขื่อนเขาแหลมนะครับ ตอนนี้ฝนตกบรรยากาศดีมาก ภายในจะมีสนามกีฬานะครับ สนามกีฬาแข่ง จักรยานนะครับ สวยงามมากครับ รอบๆบริเวณสำนักงานก็จะเป็น ภูเขาล้อมรอบนะครับภูเขาล้อมรอบ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่ทำการของ เขื่อนนะครับ เป็นที่ ทำงานของพนักงานของเจ้าหน้าที่เขื่อน บรรยากาศสวยงามมากครับ ภูเขาล้อมรอบ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ที่นี่น่าจะไม่มีที่พักนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นท้ายเขื่อนนะครับ ตรงบริเวณป้ายนี้
มีบ้านพักอยู่
ก็คือสันเขื่อนที่กั้นน้ำนะครับ สันเขื่อนที่กั้นน้ำข้างล่างก็เลยไม่มีน้ำ นะครับ น้ำจะเยอะมาก
สนาม
ท่านที่ต้องการท่องเที่ยวนะครับ มาชมเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมนะครับ อยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี สวยงามมากครับ